จั่งเบิ่งกัน ไปลูกไป สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ หนุ่มหล่อสาวสวยทุกท่านนะครับ มื้อนี้นะครับ มาพบพ้อกับบ่าวอ้วน CHANNEL นะครับ มื้อนี้มากับลูกสาวนะครับ แล้วก็มีนะครับ มีทีมงานพี่น้องว่าอยากเอาบั้งไฟมาจูดให้เบิ่งนะครับ มาน้อง นี่นะครับ น้องชาย น้องชายครับ ชื่อจั่งใดน้อง
ชื่อแจ็คครับ
ชื่อแจ็คนะครับ ไปได้เพื่อน พู้นนะ อยู่พู้นผู้หนึ่งครับ ยังใส่มืออยู่
ใส่อยู่ครับผม
ชื่อจั่งใดครับ
ชื่อหนึ่งครับ
นะครับ มาพี่น้องพี่ ไม้ค้อน นี่ บั้งลองพี่น้อง บั้งลอง ขึ้นบ่ขึ้นก็จั่งเบิ่งกันเนาะครับ ว่าสิขึ้นหรือบ่ขึ้นนะครับ มันเป็นความม่วน เฉพาะออกพรรษานะครับ ครับ นั่นมามื้อนี้ก็มากับลูกสาวนะครับ นะครับ ออกพรรษานะครับ ปีนี้นะครับ บั้งไฟก็บ่หลายพี่น้องเนาะ อ่ะ จูดส่ำม่วนนะครับ ไป ลองเลยพี่น้องนะครับ ลองเบิ่งครับ โอ้ ตื่นเบิด สุดยอด คาค้อนพี่น้อง เนี่ย บั้งแรกผ่านไป บั้งครับพี่
อันนี้เท่าใดวะ แล้วเก่ามิ่นไป
บั้งลองพี่น้อง บั้งลอง ฮูใหญ่โพดครับ ลองเบิ่งตัวนี้สั้นกว่าเก่าพี่น้อง ลองเบิ่ง มัดหางไว้ก่อนพี่น้อง บ่ต้องขึ้น คันขึ้นบ่ได้คือบ่ต้องขึ้นพี่น้อง มัดหางไว้เลย ไป สาม สี่ ขึ้น ลุกขึ้น ไปลองมาครับ
เยอะอยู่
ขึ้นอยู่พี่น้องแต่ว่าอยาก หูอยากใหญ่จังหน่อยนะครับอ่ะ บังต่อไป
หน่อย
ตัวนี้น้อยแทนมานี่ โอ้ยตำปมือนะพี่น้องตำปมือ
กลับจูดเลย
ฮะ แค่จุดเลยวะ อ่ะลองดู
บ่ โอ้เจ้า โอ้บ่น่าไปขวกหูใหญ่เลยว่ะของที่แตกหูหน่อยๆ มือนั่นแตกแหม
ตัวใด
นี่แหละ
ยังเบิ่งกัน ไปลูกไป เนี่ย แน่นปั้นนะบ่เย็น แน่นบ่เจ็บ
แน่นโพด
ลงต้มมา โอ้ย สรุปแล้วบ่คืนพี่น้อง ไปครับไปกินข้าวซะนะแค่นี้นี่ โอ้
คะแนนโพดบ่วะ
พี่น้องเนาะนะครับ หลังจากที่เฮานะครับจูดไปแล้วนะครับบ่ขึ้นบาดที่นี่ ได้ย่างมาแก้มือ
ตะไลครับตะไลมาแก้มือคักเลยบาด
ข้างนี้เด็
เอาหูใหม่ครับมาแก้มือใหม่บาด
จอหูแก้มือใหม่ อันอยู่ค้อนของไผ
ของผมครับ
เอาน้องชายพี่น้องไปมาเบิ่งครับ
ลุยลุย
เพิ่นว่าแก้มือนะครับบาดนี้ คันบ่ขึ้นนะครับลงตม คันบ่ขึ้นลงตมพี่น้อง ดีของเขา <laughs> ไหนดีของเขา
สุดยอดครับ
กดไลค์โอเค มาเพื่อน นะ
มาทางว่าได้
โมมาดอกขึ้นรถ
บ่ดีบ่
แกงนี่บ่เว้ย เหยียบไปหน่อยกันทาง
เออ ก็มัน
มันทางอยู่เลยนะ
นี่บ่มัดบ่
มันจะน้อย โอ้ย มัดหางไว้นำได้พี่น้อง นะ
ไป แม่นได้ล่ะ
คืนคำสิคืนจะได้ก็คืน
บ่อยู่
นะ บ่คืนลงตมเนาะ อ่ะ จัดไป มัดหางหลวมโพดพี่น้องนะครับ ขึ้นไวโพด
บั้งนี่บาดนี้
เอาไปจูด ฮะ
กล้าจูดแล้ว
เฮ็ดมันจะได้ใส่คือบ่จูด
เจ้าจูด
โอ้ย อ่ะ เฮ็ดมาให้เจ้าจูดมันว่ะ เอาลองเบิ่งสิเป็นจังไดก็ลองเบิ่งพี่น้อง เฮ็ดมาให้เจ้าจูดมันว่ะ ขึ้นบ่ขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ จังเบิ่งบั้งนี้นะครับ อ่ะ สุดอยู่พี่น้องนะครับ ปล่อยบ่งามปานใดพี่น้องเอ้ย ฟ้าวนะครับ เป็นบั้งแรกนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ กะปิดคลิปไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ได้ละ อ่ะ นะครับ เป็นจังไดบอกพี่น้องหน่อยติ มื้อออกสิมีจักบั้ง
มื้อออกพรรษามีอยู่ 10 กว่าบั้งครับผม บั้งไฟหางครับ
เอ้ย ตะไลมึงมีจักบั้ง ตะไลมึง
บ่มีครับ
เอ๊ะ เอามาจูงหามีจักบั้ง เหลือจักบั้ง
เหลือสี่บั้งครับ
เหลือสี่เพิ่นว่านะครับ กะสิอ้ายคือเอาตัวเป็นผู้จูด
แม่นครับ
นะ จั่งพ้อกันนะครับ มื้อออกพรรษานะครับ มื้อนี้นะครับ ขอปิดคลิปไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย
เฮือนเขาเจ้าบ่ยัง